สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมื้อนี้สิกินลูกชิ้นปลา โอ้ลูกชิ้นปลาระเบิดระเบิดแล้วเด้อ ล้นเลย <laughs> ในหม้ออบ หม้อทอดไร้ ไร้น้ำมันนะคะ ลูกชิ้นปลาระเบิด น้ำจิ้มเฮาก็จะแซ่บๆ ตรงนี้คือน้ำจิ้มสับปะรดหรือน้ำจิ้มบักนัดนะจ๊ะนะจ๊ะ ใช้สับปะรดในการทำนี่ค่ะ เนื้อสับปะรดเลยนะคะเนี่ย มากินนะคะ ตอนนี้รอลูกชิ้นปลาออกกันนะ ลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ เอาละจ้ะเสร็จแล้วสำหรับลูกชิ้นปลาระเบิดระเบิดอีหลีบวมเต็มหม้ออบเลยจ้า อย่างกรอบเลยนี่อย่างเคาะแป๊กๆเลยบ่ต้องทอดนะคะ ลูกชิ้นปลาระเบิดเลยนี่ อือหือ โอ้ยแซ่บมาก บ่บ่หลายอย่าห่างจ้า จวดจ้าเลยจ้า มาเด้อจ้าลูกชิ้นปลาระเบิดกับน้ำจิ้มสับปะรด อืม หม้อทอดไร้น้ำมัน อืม กรอบ น้ำจิ้มสูตรใหม่ สูตรสับปะรดเปรี้ยวหวาน เข้มข้นจ้ะ เนื้อบักนัดล้วนๆเลย ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นสับปะรดว่าบักนัด แต่ว่าภาคภาคกลางนี่ฮู้อยู่ว่าสับปะรด อีสานบักนัด ภาคอื่นเอิ้นว่าจั่งใดน้อ อืมเห็นบ่ <laughs> ครุยขึ้นมาค่ะ ครุยขึ้นมาค่ะ อืม อืมเสียงหยำ ผักหลายๆ พิษแต่บ่มีโหระพาเนาะ งอยให้ดูมันมันแซ่บจริง อืม เป็นที่หนึ่งไม่มีที่สองเลย อันนี้ระเบิดคักระเบิดแน่จนแล่เลย อืมยำในแขวกัดกันอยู่กิ๊กกิ๊กเนาะ จำราคาบ่ได้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวก่อน นี่จ้ะ สี่สิบแปดโคนค่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิด ของเมืองไทยตรงนี้สี่สิบแปดโครน เลิศ คิดฮอดเยาวราชด้วยเนี่ย เป็นยังเยาวราช ยังมันขึ้น เจ้าสิทอดแล้วก็กดกดกดเนาะ มันฟูให้มันแข็งให้มันกรอบ กินใหม่ๆก็โอเคอยู่พี่น้อง กันซื้อเมื่อกินบ้านว้ายออกกำลังกายกามเลยนะ แซ่บค่ะ มันเข้ากับน้ำจิ้ม เปรี้ยวหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ อืม กรอบกรอบกรอบอยู่ปลายมัน เอาออกจากหม้ออบใหม่ๆ พองไข่อึ้งลึง แรงนี้แรงย้อนลูกชิ้นเนี่ยพี่น้อง คุยค่ะคุย อืมต้นหอม แน่หลายกับว่าแซ่บเผ็ด เผ็ดโพด เขาขายแต่ใดบุญนี่ลืม ซื้อกินอยู่ข้าง ข้างคอนโดบีบี ที่มีเจ้าหนึ่ง อยู่ข้างร้านเกม แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มยังถือนะ แต่ว่าบ่ได้กินแล้ว <laughs> กลับไปอีกก็บ่ได้กิน อยู่ปีใหญ่คอนโดอะค่ะ อืม มองหากรอบดีครับ นี่ยินมาเนาะเสียง อืม อืม แต่ต้องกินร้อนๆนะคะ อืม แซ่บ อืมกรึบกรึบ สิเบิ่งข้างในมัน เขาเจ้าก็เข้าใจเฮ็ดเนาะ อืม เผ็ดไปหอมก็ได้ เผ็ดขึ้นดัง พอเรื่องดัง ภาษาอีสานสิเอิ้นดังเนาะแล้วไทยเอิ้นจมูก ซุมื้อนี้ภาษาอีสาน โบราณโบราณเก่าๆหายไปเลย บ่ค่อยได้ยิน ป๊าดอิ่มพี่น้อง อิ่มคลัก อิ่มคลักอิ่มแน่ บ่อิ่มใจว่างใดเนาะ สาวเอาสาวเอา อืม เผ็ดก็จะได้กินบ่มีผัก แกงตอนสุดท้าย โพดเนาะ พี่น้องที่ถามมีอีหยังกินบ่แซ่บแนวเนี่ย อืม อิ่ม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  บ่หมดดอก เอากล่องมาใส่ไว้กินกับข้าวมื้ออื่นก่อนไปเฮ็ดงานข้าวหุงไว้แล้วบ่ได้กินข้าวซ้ำ อืมมันกรอบยั่วใจเนาะหางมันนี่ โอ้ยไปแล้วพี่น้อง เกินนี้ท้องแตกตาย ผู้ลางคนก็สิปล่อยใส่ข่อยนี่แหละว้ายกินหยังจะหลอกล่อให้กินน้ำก้นเนาะรู้สึกว่า มันก็แซ่บอีหลีลองมาหามากินบ้างเมืองเด้อจ้าเด้อรักเด็กกันนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ